ได้ระบบสบู่คือ
หายใดยาสีฟันแปรงสีฟันบ่
แปรงสีฟันยาสีฟันเอาไปแล้วเดี๋ยวสบู่นี่สบู่
สบู่
โสรักซะเถอะเนาะ
จ้าจังของโบราณโบราณเฮา
อืม สบู่ทั้งพี่พี่พี่ซอย
มาซื้อของ มาสองชุดบ่
จ้า
มาซื้อของไป ไปเวียนเทียนมื้อแลงพี่น้องไปใส่ต้น
ใส่หอดอกเพิง
ใส่ปราสาทเพิง
หอปราสาท
ไปใส่ปราสาทเพิง ซื้อให้ครบทั้ง ของใส่ของสอยเนาะสมุดปากกาดินสอนำบ่
ไม่ใส่ ผงซักผ้า
ข้าวต้มขนม ได้ไปผงซักผ้า
พ่อจ้าหา
พี่ทั้งพี่
บ่มีเด้ แม่ของจ้า
ต้องทางคุณ
ทั้งสี่จ้าทั้งสี่ ทั้งสี่ นี่เนาะ
ผงซักผ้ายาสีฟันได้หรือบ่ยาสีฟัน
จ้า
มึงซักผ้าตรงไปนี่ดิใช่
ยาสีฟันได้แล้ว
แป้งได้ไปแป้งเพิ่นใส่บ่
เพิ่นบ่ใส่
เพิ่นบ่ใส่เนาะ
มันเป็นพระคุณเจ้า
อย่าเอาแป้งไปให้พี่ผงซักผ้าทางซ้ายมือพี่จ้ะ อิหยังยาสระผมบ่ เอาอยู่บ่ยาสระผม
มันบ่มีผม
เพิ่นบ่มีผมผุ่นย่างไปสุดทางผุ่นผงซักผ้าต้องมีซองหน่อย เอาซองใหญ่บ่ได้เอาซองประมาณ โอโมนี่บ่
อีบ่
อ๋อส่ำนั้นบ่ เพราะว่าเราต้องใส่หลายอันหลายแนวพี่น้องใส่อันละน้อยๆเรามีพระอยู่วัดสองรูป เราก็สิจัดเป็นสองชุด น้ำยาล้างถ้วยล้างจานบ่เอาบ่ เพิ่นบ่ล้าง
ใส่ล่างตัว
ฮะ
เพิ่นต้องล่าง
เพิ่นล้าง
ล่าง
โค้งไปทางพุ่น
ล่างน้ำเพิ่นก็ล่าง โถล่างหยังเพิ่น
น้ำปูน้ำปลานี่เอาบ่ ใส่บ่หรือบ่ใส่
ใส่
ฮะ
บ่ใส่จ้า
ติอ๋อบ่ใส่
เอาอันนี้จ้าน้อยๆนี่
น้ำยาล้างจาน
ขวดน้อยๆนี่เนาะมันจังดีเนาะขนมเทมันสิเหี่ยเนาะ
ใส่ละ
โอ้ นี่คือมีอันเดียวอะ โอ้ยมีอันเดียว
สกอตไบรท์
เอาจังซี่โลด
อืมเพิ่นไปเทใส่ก็ได้ดอก บ่เป็นหยังดอก
เหี่ยเนาะ
ซุ่มซุ่มแม่ครัวเพิ่นเพิ่นล่ะสิจัดการให้เพิ่นสกอตไบรท์บ่เอาบ่ อย่างละสองชุด อันนี้ก็เป็น ร้านขายของชำนี่ขายเบิดทุกอันทุกแนว ปานเซเว่นเลยเนาะ
อ๋อมีทุกอย่าง
ซัมบาเซเว่นเลย
ค่ะ
มีทุกแนวพี่น้อง กระเป๋าเสื้อผ้า เกษตรเครื่อง ของใส่ของสอยเนาะถุงมือ ถุงมือหมวก มีเบิดพี่น้อง ถุงเท้านักเรียน แล้วก็มีขนม ข้างนอกนี่ก็สิมี หลายแนวพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ มีลิป มีเครื่องสำอาง มีเบิด ผ้าพอเพียงการค้า พอเพียงการค้าพี่น้อง เอาหยัง แนวมัดผมบ่
จ้ะ
อ๋อ
แนวรัดผม รัดเทียเดียวก็ทิ่มไป
อันนี้มันเป็นไดเนาะนี่แบบดีบ่เนาะ เอาก็เป็นตาดีแต่อันนี้ มันจะเป็นไดเนาะข้าง
บ่เป็นตายืดง่ายบ่
จังว่า อ่า แต่ดีอยู่ แต่ดีอยู่เดะนี่ อืมแต่เนียนดีอยู่ เนาะ
อืม
แม่นบ่
แม่นอยู่ บ่ยืดไวปานใดดอกติ นี่ก็นี่ก็สิแม่นอยู่
อืม
น้อยมันก็เอาไปซั่นตั่ว
โบติดผม ใหญ่โพด นี่เป็นไดน้อยๆนี่ น้อยโพดบ่นี่แหม หรือจั่งใดพี่น้อง ตาฮักแท้นี่ เฮ้ยคือตาฮักแต่ ติดนิดหน่อยจั่งซี้บ่ คันติดใหญ่มันเถอะทะ <laughs> เนาะใส่กันนะเอามาลองเอา
น้อยๆก็งามคือกันตัว
เนาะ ติดพอปิดผมซื่อๆนี่นะ
ก็ปิดยาง
พอปิดยางซื่อๆนี่นะ
ก็ปิดยางไว้
อืม มันหยังแนวขูดตีน
แนวตัดเล็บ
แนวคัดเอ่อคัดฝาตีนแม่นบ่
สิแม่นเนาะ
คัดส้นน่องพี่น้องอืม
แม่น จนน้องแตกคัดเลย
อันนี้ อ่าอุปกรณ์ทำเล็บ
ทำเล็บหาคนแนวทำเล็บ
ทำเล็บทำตา นี่เบิดพี่น้อง
ทำเอง
โอ้นี่เด้มีดใบมีดโกน เอาใบมีดโกนไปโกนกันนะ <laughs>
เอารวด นั่นละเอา แนวเฮ็ดเล็บ
เอาไป
เราคิดที
อุปกรณ์
ก่อน
ครบแล้วบ่
ได้ ท่องตัวพอดีเลยท่องเก่าเก่า
อ๋อ
แปดร้อยเก้าสิบเก้า
แปดร้อยเก้าสิบเก้า
แปดร้อยเก้าสิบเก้าเลขสวยพร้อม
เล็บสวย
ฮะลูก
นี่คือว่าเป็นผม หลวงตาบัว
คือตาหักแต่สนุกตะเปาะเนี่ย
นี่เลยจ้าไม่ได้ลงบาท หลวงตาบัว จ้าหลวงตาบัว
โอ้ปัดปลาเนาะ
วัดป่า
วัดปลา
จักบาทก็ลูก
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า ใส่ล่ะ ได้ไปเพิ่นแล้วล่ะเด้ทางพี่ จ้า
จ้าที่สวนหลวง
<laughs> ส่วนหลวงบ่สนเลย
บ่ได้ว่าจ้าสวนหลวง
สนแต่ส่วนตัว
หูบ่เห็น
ต้องถามสักตัว
เอา
ถามเบิ่งทุกอย่างจ้า
ตอนแรกว่าสิถามอยู่เข้ามาจ่ายนี่ลืมถาม
อีหยังก่อน
ไม้ปั่น
แง่แง่หู
อ๋อ สำลี สำลีปั่นหู
ไม่ได้หาสวนหลวงนะ
โอ้ อันนี้ก็สิส่วนหลวงเด้นี่ก็ได้
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบอันของข่อยหกสิบเก้า
คนละเจ็ดบาท เป็นเท่าไหร่ละเท่าไหร่เจ็ดบาท
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้
จ้า
ไปทำบุญ สองชุดมื้อแลง
ที่หลายเลย ของหลายที่หลาย